สวัสดีครับผม อยู่กับผมที่งานนะครับ
และกัน
ฌาปนกิจศพพี่ออดอาจารย์ออด
อยุธยา ถ้ามึงจะเล่นกับเขาแล้ว
นะครับอดีตมือกลองของพี่เป้าสายัณห์สัญญาแล้วก็ตลกอีกหลายๆคณะแล้วก็อยู่กับทีมงานตลกหลากหลายนะก็มีพี่ชาญช่ำชองนะครับคนนี้ก็เคยอยู่ด้วยกันนะ
โอ้ต้องโกให้ได้
ตั้งแต่โดยขโมยเงินผมก็เลยออกจากเขานะครับเขาขโมยเงินผมไป3 บาท
หลังใหญ่เลย
4 บาทอ๋อ4 บาท ก็จะมีพ่อเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ
ใช่โดน
มาร่วมงานแล้วมีอาหารการกินนะ
อ่อนอีกคน
วันนี้มีพิธีกรนะอาจารย์ยาวยุทธยานะครับ
แล้วนี่ก็ได้ข่าวว่าเคย
เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
ได้เงินไฮโลจากสายันมาปลูกบ้านปลูกช่อง
แล้วก็มีเครื่องเสียงนะงาน ก็มีแขกผู้มีเกียรติ
หลายล้านเหมือนกัน
ก็หลายล้านเหมือนกันก็เนี่ย
เขาเป็นมือกลองคนเดียวที่แดกเงินหัวหน้าได้นะ
เป็นหัวหน้าแล้วล่ะเลิกเล่นก็ไม่ได้ถ้าเลิกเล่นหัวหน้าจะไล่ออก
ครับผม
เล่นไปเล่นมา
ฮะ
ก็เอาสตังค์ส่งให้เพื่อนข้างหลัง
อ๋อ
ส่งสตังค์ให้เพื่อนข้างหลังให้มึงเอาไปเก็บไว้ก่อน
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนแล้วก็พอดีแต่ยังเล่นนี่เงินหมดแล้ว
อ้าว
สายันให้แก้ผ้าโชว์เลยนะ
อ๋อต้องตรวจเช็คเลย
ก็ต้องตรวจเช็คเลยต้องแก้มึงหมดจริงก็เปล่านี่ไงหมดแล้วก็แก้ผ้าก็เลยไม่มีเงินไม่มีซุกซ่อน
อ่า สรุป
งั้นมึงพักได้
อ๋อ
และเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกไออ่อนเนี่ยที่ผมรู้จัก
น้าออกคนวายชนนี่นะ
คนวายชนเนี่ย
ครับ
ไม่เคยจีบผู้หญิง
อ๋อ
แต่มีเมียได้
เออใช่
เพราะเอาเงินโปะเลย
อ๋อใช้เงินซื้อเลย
มันไม่มีเวลาจีบกันมันเล่นอยู่ไฮโลมันนั่งอยู่ไฮโลชอบใครเอาเงินไปใช้ชอบใครเอาเงินไปใช้เสร็จมัน
ครับผม นะครับ
แล้วก็ <laughs> เป็นคนที่ไม่เคย ได้ผู้หญิงบ่อยแต่ไม่เคยจีบ
โอ้
และที่เขาเป็นโรคปอดเนี่ยก็คงจะอยู่ที่เขาอยู่ในวงบ่อยๆเขาจะวงตลอดอ่ะมันมีควันบุหรี่มีควันกัญชงกัญชามีเหล้ารอบๆวงไฮโลน่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วเล่นกันแล้วพวกนี้มาเล่นทนเป็นวันเป็นคืนเลยนะ
เล่นไม่หิวอ่ะเล่นกันไม่หิว
มันเล่นไม่หิวเลยแต่ก็ดนตรีเลิกจนดนตรีจะเล่นนะ
ครับผม
เล่นกันนะครับก็เล่าให้ฟังเพราะว่าไอ้คนที่เราเอ่ยชื่อมานี่มันก็ตายไปหมดแล้วมันก็ไม่กล้ามาด่าเราแล้ว
นะฮะ ครับผมนะฮะ
ครับก็ผมดีใจนะครับที่เห็นเพื่อนน้องพี่ชาวตลกมา
ตอนนี้พี่จงแจงเชิญยิ้มมาแล้ว
ใครนะ
พี่จงแจงเชิญยิ้มครับนะ
อ๋อลองแดงเรื่องได้ข่าวว่าไปหาแดกกันสิงโตไหมเนี่ย
เรียนเชิญพี่จงแจงครับเรียนเชิญ
เอาเดี๋ยวจำแจงครับจำแจงน้อง
พี่จ๋า ตบมือพี่จงแจงเชิญยิ้มนะครับพี่ชายที่น่าคนหนึ่ง
อาธยาศัยดีคนนี้งานใครไปช่วยหมด
นะครับ นะครับนะเป็นพี่ชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งครับนะซึ่งเป็นที่
งานศพเมียกูเสือกจะเอาสิงโตไปเชิด
น้าออดก็เคารพนับถือด้วย เขาไปให้เกียรติ
ไปเกียรมันกูมันบอกว่าพี่ยาวดีใจเมียตายเอาสิงโตไปเชิดเถอะ
ใช่ครับ
จริงหรือเปล่า
พี่สวัสดี
เดี๋ยวก็จะต้องมาเหยนั่งเหยหาวอยู่ตรงนั้นนะ สวัสดีครับพี่ยาวอยุธยาแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องศิลปินตลกทุกท่าน
พูดไปพูดไป
ไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่หนีกันไม่พ้นเนาะ เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายหลายๆคนก็เป็นเรื่องที่จะต้องเรียกเกิดการสูญเสีย ใครไม่เคยสูญเสียบ้างไม่รู้หรอกว่ารสชาติเป็นยังไง
เออใช่
ใช่ไหมเออ
มันก็เลี้ยงพวกเรา
เครื่องเสียงพี่เบิ้มละวง
ว่าเกิดอยู่บนกองดิน
ครับ
เวลาโตขึ้นมาก็ทำงานอยู่บนกองงาน
ครับ
ใช้งานจ่ายเงินอยู่บนกองเงินกองทองแล้วก็เดินเข้าสู่กองฟอนแล้วก็ไปถึงกองขี้เถ้าและที่เหลือสุดท้ายคือกองกระดูกก็แค่นั้นนะครับ
อาจารย์มืด
ก็มีอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นละไว้เถอะครับนะครับ
พี่สุขสันต์วันสว่างสวัสดีพี่
ดีใจว่าเพื่อนพ้องพี่น้องศิลปินตลกก็ มาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายกับพี่ออด
ก็มีพี่ดมมีอาจารย์
พี่ออดเขาจะมีคำของเขาอยู่เสมอว่า
มีอาจารย์ขาวมีอาจารย์อู๊ด
ได้เสมอ
ได้เสมอ
ครับเวลาโทรไปพี่ออด ไปตีแบ็คอัพให้หน่อยได้เสมอ
ได้ครับไม่มีปฏิเสธ
ได้เสมอ
มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะก็หลากหลายนะครับ
แต่เขาจะอธิษฐานด้วยว่า ที่งานมีเขย่าได้ไหม
พี่บัดดี ก็มี
เขาจะอย่างนี้แล้วก็เขาจะรู้เลยว่าใครเล่นไม่เล่น
ปิด
ครับ
ไม่ได้
ไอ้ใครที่ไม่เล่นจะไปเดินเขียว
นี่พี่ตู่ตาหวาน ปิดหน้าก่อน
ใช่
แล้วมีพี่ต้อยตูมตาม
เนี่ยเขารู้ว่า
เดี๋ยวโดนแบนพี่ต้อยบอกว่าดีครับผมพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
นี่
สบายดีนะ
FC เยอะ
ครับ
เขาเป็นผู้ที่มีแต่ให้
FC พี่ต้อยตูมตามยังเยอะอยู่นะ
ก็รักพวกจริงๆถึงว่าจะเป็นตลกเล็กตลกดังตลกไม่
มาส่งคุณออดเขาหน่อย
คุณออด
ดังมีงานเรียกแต่เขาก็ยินดีถ้าเกิดเขาว่าง
คุณออดแล้วมือกลองสายัน
แล้วก็มือกลองอาจารย์เด๋อดอกสะเดา
ครับ
ครับ
แล้วก็ตลกอีกหลายคณะ
เขาเปรียบเสมือนครู
เคยไปกับพี่ด้วยเนี่ย
คนหนึ่ง
ได้ไปกับผม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมุก
อาจารย์
2-3 ครั้ง
บางมุกเนี่ย เด็กๆมันเล่นผิด
ก็ถึงว่าถึงวันเวลา
ก็จะบอกเลยว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ถึงเวลาตอบ
เขาดูมันเยอะ
ถึงเวลาของมันเอง
เขาอยู่ในวงการแล้วก็จะหันมาถาม
ใช่พี่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็
ใช่
ว่ากัน
เราว่า
ใช่
ไปนะ
ปีนี้ก็
จริงไหม
กันยานี้ 70เต็ม
ว่า
พี่เหรอ
มัน
ครับ
น่าจะอย่างนี้อย่างนี้นะ
ก็รุ่นกันป่ะนะ
แล้วก็ถามเราว่าจริงไหม
เขารุ่นพี่อ่ะพี่ออด
เราบอกมันก็เป็นยุคเป็นสมัย
อ๋อ
วันนั้นหมอทรงมา
ก็มีเนี่ยตลกรุ่น
เอาลูก
เลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวเลี้ยวไป
ใหญ่นะก็หลากหลาย
สายัญญารูปหล่อมาก
พี่พิเชษ
มือกองสายัน
เชิญยิ้มนะ ก็มีเจ๊
เขายังนั่งอยู่ยืนหยัดอยู่
หนุ่งหนิงนะครับ
ฝากช่องน้องบอยเชิญยิ้มหรือว่า
นี่
ชวนยิ้ม
บอยชวนยิ้มมาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะค
อ๋อใกล้ไปอ่ะ
ถ้าใครที่ติดต่อพี่ออดอยู่
ะ
มีอาจารย์ทองเปีย
เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ออดตอนนี้จากไปแล้วพี่มืดยังอยู่นะครับ
ทองเปียซุปเปอร์โจ๊กนะครับ
เวลาเรียกใครที่ดูแลแต่ต้องให้แฟนดูก่อนเพราะว่า
นี่มานานยังเนี่ยไม่รับสายอะสายเข้าอะ โอ้
เวลาไปดูเป็น
พี่อ้อมเมโซ่
พรอยู่
สวัสดีครับพี่
ครับ ว่า
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ถ่ายคลิปไง
พร
มันมืด
เวลาจะไปไหนที่
คลิปอะไรอีกอะ
โอเคนี่พี่อ้อมเมโซ่นะ
ต้องแทนเวที 700 700
ตอนนี้ ช่องดำของพี่อ้อมเนี่ยโอ้โหคนติดตามเยอะนะทุกคน
คือมันเป็นช่องรวม
ต่อนะ
ทำกัน4 คน มีโปรดิวเซอร์เขาทำมี
นี่
พี่หยองพี่สายเชียร์
คุณสุขสันต์
หนุ่งหนิงแล้วก็
ใน 4 คน
อ้อมเมโซ่ 4 คนฮากันเข้าไป
ใครเข้าไปดูก็จะมีความสนุกสนานนั่นแหละ
ก็ เอาความสนุกสนานอย่าคิดมากอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะครับก็ดูให้สนุกถ้าไม่สนุกเรื่องของมึงนะ
ใช่ <laughs>
เราตั้งใจทำให้สนุกแหละ
ว่ารวมตัวกันแบบว่าอยู่ในช่องต่อๆเลยนะครับ
ครับผมฮากันเข้าไป
แต่นี่ พากันเข้าไปใช่ไหมพี่ ติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตาม ศิลปินตลกนะ พี่อ้อมนี่ก็ อยู่วงการตลกมาโอ้โห70 กว่าปีนะพี่นะ
ไม่ถึงประมาณปีกว่า
เอาแยะฉีกไปปีกว่าแยะ สายยานครับสวัสดีครับอันนี้มาขายของก่อน
อันนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับอันนี้กุ้ยช่าย นะครับ
กุ้ยช่ายใช่ไหม
นี่อร่อยครับวันนี้ครับกุ้ยช่าย
นี่
ให้แฟนทำให้นี่อย่างเดียว กุ้ยช่ายอร่อย
อร่อยมากใช่ไหมของพี่เข่งไหม กะเพราพี่เข่ง
ไก่
กะเพราไก่เหรอ แล้วก็หมูแล้วไก่ชิ้นไก่สับ
ไม่ใช่ได้สับ เพราะว่า หมูไก่
ครับผม
ว่าชิมได้เลยครับ
นี่แล้วก็มี
ต้อนรับพี่พงกาลาดนะคะพี่พงกาลาด
มีอะไรอะไรซอสอะไร
ตอนนี้สุขสันต์วันสว่างเจ้าพ่อ
ซอสกะเพราน้ำผึ้ง
ย้อนยุคสีภาค จะขับกล่อมนะคะบทเพลงสงกรานต์บ้านนาครูรำ
เอาผมอ๋อไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ย
ก็จะ
อะไร
พูดได้เลยก่อนไปหนึ่งจะคุยแป๊บ
สวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ
พี่เข่ง บิ๊กโจ๊กนะ
ครับผม
ขายกะเพรา
ขายกะเพราด้วยขายก๋วยเตี๋ยวด้วยขายขาหมูด้วย
กุ้ยช่ายด้วยเหรอ
กุ้ยช่ายด้วย เป็นแนวใหม่แนวใหม่
รวยแล้วตอนเนี้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ก็
สู้กันไปต้องสู้ต้องสู้เพราะว่า งานแสดงของพวกเราเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยนะคุณบอยแทบจะไม่มี
แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปหาถ่ายเพื่อนฝูงก่อนเพื่อนพ้องน้องพี่นะ ตอนนี้พี่สุขสันต์วันสว่าง ร้องอยู่นะครับผม อาจารย์นบหน้านวลนะตลกอาวุโสอีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นบหน้านวลนะครับตอนวันหน้าไม่นวลสวัสดีครับพี่เล พี่เจเลเชิญยิ้มนะครับ สบายดีพี่ นี่นะ สวัสดีครับพี่ชัยโย
เจมิ่งใช่ไหมเนี่ย
โหฮิ้วมิ่งไหนมิ่งเหรอ
ไม่ใช่เจมิ่งเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ชอบไหมแม่ชอบไหมชอบไหม
พี่สังสวัสดีครับ ตัวจริงนะครับพี่สังดาวสะดอก
ดอกสะเดา
แน่แล้วทำไมไปตกปลาต้องไปซื้อปลามาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อตกได้อ่ะ
ใช่นี่เขาตกปลาได้นะ
ตกปลาได้
FC ไปเข้าใจผิดนะครับ ไม่ เขาว่าอะไรนะ
เขาบอกที่จริงห้ามด่า
อ๋อ ออก YouTube นะ ขอบคุณนะพี่สัง พี่สังดอกสะเดานะ ก็มีหลายท่านเนาะผมอาจจะพูดกลบเพลงไปด้วยเพราะว่า มันมีเสียงไง นะครับมีเสียงเพลงเดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ตาหวาน
แล้วก็ใคร พี่ตูมตามนะครับพี่ตูมตามต่อตูตาหวาน
จ้ะ มา แดนเซอร์เต้นดีๆนะจ๊ะ
เต้นสวยลูกอย่าให้เขารู้ว่าเราบ้าลูก
อย่าทะเลาะกันนะ
หน่อยเป็นผู้หญิงนะ
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
มาดูเวอร์ชั่นสังดอกสะเดาและเปิ้ลบางบัวทองดีๆกัน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่สังดอกสะเดา
ครับผม
กำลังจะร้องเพลงนะครับ
อะไร ยังไม่มืดเลยหอนเลย
เพลงพี่โจ๊ก
บ้านใกล้เรือนเคียงแม่เท้าเพียงเพียงจนเย็นแอบมองน้อง
มาดูพี่สังดอกสะเดาร้องเพลงหน่อย
เห็นน้องทุกวันพี่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหนไม่เห็นหน้าน้องชักซึมซึม ห่วงสะท้อนซึมซึมวันนั้นพี่ซึมอยู่ทางบ้าน เมื่อก่อนอย่างเล็กน้องยังเป็นเด็ก ที่แย่ อ่อนๆรบกวนพ่อแม่ จะกินขนมเสียงลั่น
ไอ้คนนี้
อยากจะนอนร้อนหัวฟูมีอยู่ทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ไกลกัน
ชอบมันอ่ะ
ตอนนั้นอายุ
ประมาณนี้แหละ
ส่วนต้นนั้นนา
อันนี้พี่ตู่ตาหวาน
ได้
ต้องไปร้องเพลงนะพี่ตู่จะร้องเอาไปไหม
อันนี้ยังเด็กอยู่
กายร้อนร้อนผิวโคงสิ้นดี ที่ไกลไกลกับเดียวนี้
ก็มีนายกสมาคมนะครับแล้วก็มีรองนายกมีพี่เจริญชวนยิ้ม แล้วก็ พี่โอบะเสียงพี่สำลี มีนายก ตลกประเทศไทยนะครับพี่โอบะ วันนี้ก็มา ล่าสุดก็อยู่ด้วยกัน อาจารย์ออดนะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ มีพี่เจเลมีพี่โคมซุปเปอร์โจ๊ก มีทีมงานตลกเยอะแยะเลยนะ ประมาณนี้แหละ
พี่สังดอกสะเดานะครับตอนนี้
มันร้องได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้หมดเลยครับเอางั้นแค่ต่อคนละบัตร
เปิ้ลบางบัวทองนะครับ
ปรับของสังดอกสะเดาท่านอาจจะเคยเห็นภาพ เจอกันทีไรต้องมีเรื่องกันทุกทีความจริงและเบื้องหลังเราไม่เคยมีเรื่องกันเนาะ
ก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยกัน
งานศพไม่จะรอกันไม่เอา
ก็บอก
รายงานศพรักกันไม่ได้หรือไง
เดี๋ยวก็บอกงานศพทะเลาะกันไม่ได้เป็นงานศพของน้าออด
น้าออดไม่ได้มีห้ามจะรอกันไม่ได้
ถามรู้จักน้าออดไหม
เฮ้ยมันจะให้
เอายังไงกูผิดเอง
มึงพาเขาทะเลาะทำไมเนาะ
ไม่ร้อนแต่เย็น
รู้เดี๋ยวจะได้ฟังนักร้องต่อไปเดี๋ยวจะได้เวลา
เออ
ให้เหลือลงมาให้เราไหม
ก็รู้แล้วแล้วมึงจะมาชวนกูทะเลาะทำไม
กูตา
ผัวเมียเขาหยอกกัน อันนี้คือคู่
มา แดนเซอร์เต้นดีๆนะจ๊ะ
เต้นสวยลูกอย่าให้เขารู้ว่าเราบ้าลูก
เป็นผู้หญิงหน่อยเป็นผู้หญิงนะ
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
มาดูเวอร์ชั่นสังดอกสะเดาและ บางบัวทองดีๆกัน
อะไร ยังไม่มืดเลยหอนแล้ว
บ้านไกลเรือนเคียงแม่เท้าเพียงเพียงจนเย็นแอบมองน้อง
มาดูพี่สั่งดอกสะเดาร้องเพลงหน่อย
เห็นน้องทุกวันพี่แสนปลื้ม ถ้าหากวันไหนไม่เห็นหน้าน้องฉันซึมซึม สวงสะท้อนซึมซึมวันนั้นพี่ซึมอยู่ทางบ้าน เมื่อก่อนอย่างเล็กน้องยังเป็นเด็ก ที่แย่ อ่อนๆรบกวนพ่อแม่ จะกินขนมเสียงลั่น
ไอคนนี้
อยากจะนอนร้อนหัวคูมีอยู่ทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งอยู่ไกลกันยิ่งดี
ชอบมันเหรอ
ตอนนั้นอายุ
ประมาณนี้แหละ
15ส่วนต้นนั้นนา
อันนี้พี่ตู่ตาหวาน
ได้
เดี๋ยวต้องไปร้องเพลงนะพี่ตู่
จะร้องเอาไม้ไป
ก็มีพี่เอ๋ ผู้กองสมาร์ท ก็มี ถ่ายรูปจานสวัสดี เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนขออนุญาตถ่ายรูป
ชีวิตเราไม่มีอะไร
ถ่ายรูปก่อน
ผู้ที่เป็นอาจารย์ของราชบุรีชัยโยดอกกระโดด
มีคุณบูธนะบูธฉีกยิ้ม
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้คุณบูธเป็นไงบ้างสบายดี
ใครสบายบ้างอะตอนนี้
รวยแล้วไงมีตังค์แล้วอยู่ได้นะ
พออยู่ได้
ยืม200
อะไรนะ
ยืม200
มีแค่100 เดียวตอนนี้
เอาดีกูมี100มีพี่เจี๊ยบสกอร์เปียน คุณอันนะคุณอัน มีคุณเป้ เยินสกอร์เปียนเหมือนเดิมนะครับ จะมีทีมงานตากล้อง มีพี่เอผู้กองสมาร์ทด้วยนะ โย ผู้กองสมาร์ทพี่เอนะเนี่ย ก็มา ร่วมงานกันวันนี้ถือว่าเยอะนะทุกคน พี่สังดอกสะเดาวนี่ก็ ทำการแสดงไปแล้วนะร้องเพลงไปแล้วนะพร้อมกับเจ๊นะวันนี้เจ๊ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม อ๋อ เจ๊รอถ่ายคลิปอย่างเดียวนะทุกคน เจ๊เขาบอกว่าเขาไม่ขึ้นหรอก
มีหน้าที่ทำคลิป
ทำคลิปแล้วนะทั้งสองผัวเมียนะ
ทำแล้วก็โพส
<laughs> ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ก็เป็นข้าวของพี่เข่งหมดแล้วมั้งเนี่ย นะ <laughs> ก็หาถ่ายเพื่อนพ้องน้องพี่ใช่ไหม ถ่ายเพื่อนพ้องน้องพี่ใช่ไหมถ่ายคลิปใช่ไหม ข้าวหมดยัง
เกลี้ยงเลย
ข้าวเกลี้ยงเลยใช่ไหม
อ่า
ข้าวกะเพราหมูกรอบ
กรอบใช่
ไม่มา
กะเพรา
ไม่
กะเพราไก่
เอากะเพราไก่ กะเพราน้ำผึ้งใช่ไหม โอเคของพี่เข่งนะโอเค ก็มีทีมงานนะพี่เล็กโพงามนะอันนี้อดีต เป็นอดีตแดนเซอร์ของพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับเป็นแม่รูปหล่อด้วย
รูปเหรียญด้วย
อันนี้อยู่ด้วยกันป่ะ
อยู่ด้วยกันด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอันนี้เป็นแดนเซอร์นี่เป็นอะไร
อันนี้
อันนี้เป็นผัวแดนเซอร์
ผัวหางเครื่อง
อ๋อคนนี้ใช่ไหม
ไม่มีแดนเซอร์
คนนี้หางเครื่องเป็นผัวพี่เหรอ
สองที
<laughs> แล้วก็มีพี่ อาจารย์จองแจงนะครับพี่จองแจงเชิญยิ้ม นะ รูปหล่อตลอด
ยังรับงานอยู่นะครับ
รับ
มีอะไรติดต่อบอยได้เลยครับ
ได้เลยเนาะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะฮะ ชื่อขึ้นจองแจงเชิญยิ้มนะหาได้เลยนะ ก็มีพี่เจียวนะ
แจงเจียวยาว
พี่เจียวนะฮะเจียวจ้าวแล้วก็มีน้องเพชรนะครับ น้องเพชรรูปหล่อ มี คุณช้างซังคุณฝอยทอง
ดูไปถ่าย
<laughs>
พี่ออดนะขอไป เดี๋ยวผู้ใหญ่วัฒนาอยู่ไหน
เดี๋ยวให้
ด้านหน้าถ้านั่งได้นั่งนะครับถ้านั่งได้นั่งจะได้ไม่บังนะครับ
FC ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ก็มีทีมงานตลก
จะได้ไม่บัง นะครับการถ่ายรูปจะได้สวยนะครับ นั่งครับจะได้ดูภาพสวยๆนะ ครับสวัสดีโทนี่ฮะไม่เป็น ครับ ครับ ชันเข่าได้ถ้านั่งได้นั่งเลยครับถ้านั่งได้นั่งนะครับ ครับ ครับ เราถ่ายรูปนั่งพี่เล็กนั่งลงพี่เล็กนั่งลง งั้นพี่ยองยองหน่อยครับยองยองหน่อย คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าลงครับคุกเข่าลงนะ ชันเข่าพี่เล็กชันเข่า ครับนี่อย่างนี้ภาพจะสวยนะครับภาพจะสวย นะครับ ครับพี่มืดอยู่ไหนอ๋อพี่มืดอ๋อพี่มืดถ่ายไปแล้วนะวงสายัน พร้อมยังครับพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับถ่ายเลยนะครับ
ที่มานี่คือลูกค้าของน้าออดทั้งหมดเลย
ครับที่มาคือลูกค้าไฮโลพี่ออดนะ คุณเข่งเข้ามาเลยคุณเข่งเข้ามาเลย ครับ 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 ถ่ายรูปนะครับ อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเสียงเข้ากล้องครับ เงียบ พี่เล็กยังไง คุกที่พี่คุกเข่าลงคุกเข่าลงพี่เล็ก ครับ โอเคนะครับ พอสมควรนะ ครับขอบคุณนะฮะเมื่อกี้เปิดนี้ออก632ครับ และเรียนไปยังหมู่มวลสมาชิกตลกของเรานะครับท่านใดที่มีจุดประสงค์จะร่วมอุปสมบทหมู่ เพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทางสมาคมศิลปินตลกของเราจะจัดอุปสมบทหมู่ ที่วัดรางหมันนะครับท่านใดที่ มีจุดประสงค์จะอุปสมบทหมู่ก็ขอหลักฐานคือบัตรประชาชนและบัตรสมาชิกตลกนะครับวันที่
มาเข้าไปดิ นี่ สวยงามเห็นไหม
18 ธันวาคมรวมตัวกันที่วัดรางหมันนะครับและเราจะเดินทางออกจากวัดรางหมันเวลาเที่ยงวันเพื่อไปกราบพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังนะครับ 19 เราจะปลงผมที่วัดรางหมัน 20 ทำขวัญ 19 โกนหัวนะตอนเช้าช่วงเย็นก็ทำขวัญนาคโดย นายกทศพลหิมพานต์ส่วนที่ 20 อุปสมบทหมู่ 8 โมงเช้านะครับ เราจะอุปสมบทด้วยกัน 9 วันนะครับท่านใดติดภารกิจใดๆก็ ถ้าไม่มีภารกิจบวช 9 วันนะฮะบวชพร้อมกันอุปสมบทและลาสิกขาบทพร้อมกัน วันที่ 18 ไปรับเสื้อที่วัดนะฮะ
นี่นะทุกคนก็
รับเสื้อที่วัดเราจะใส่เสื้อเหมือนกันแล้วก็ไปกราบพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังนะครับ
ฟังข่าวสารบ้างอะไรบ้างเนาะ ดูข่าวสารใช่ไหม เสื้ออะไรไม่รู้ บวช ใช่ที่วัด บวชวัดหลังหมันเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกสมาคมตลกนะครับที่มาร่วมส่งพี่ออดวันนี้นะฮะพี่กิ๊ฟบอกว่าทุกคนที่มาเนี่ยโดนพี่ออดแดกไฮโลทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะเอเชิญ
บวช ทำไมชอบลิเวอร์พูลอ่ะ ก็มี นายกสมาคมนะครับแล้วก็มีรองนายกมีพี่เจริญชวนยิ้ม แล้วก็ พี่โอบะเสียงเหน่อพี่สำลี พี่นายก ตลกประเทศไทยนะครับพี่โอบะ วันนี้ก็มา ล่าสุดก็อยู่ด้วยกัน กับอาจารย์ออดนะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วแหละ มีพี่เจเลมีพี่ก ซุปเปอร์โจ๊ก มีทีมงานตลกเยอะแยะเลยนะ ก็ สรุปนะครับกลับมาแล้วเนาะจากงานฌาปนกิจศพ นะครับหรือว่างานเผาศพของอาจารย์ออดหรือพี่ออดนะตามที่ท่านได้เห็นตามคลิปนะครับที่ชมให้ ที่ถ่ายให้บรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ชมกันเนาะก็เพื่อนพ้องน้องพี่นะกลุ่มของ อดีตทีมงานนะครับ ของวงดนตรี สายัณห์สัญญานะครับ ก็หลายๆท่านเนาะ บางท่านก็ล้มหายตายจากไปก็มีนะเยอะแยะเลยนะเพราะว่าคนรุ่นนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่แกอยู่มาตั้งสมัยเนี่ย นะครับ40 กว่าปีแล้วเนาะตอนนั้น นะครับแล้วก็ <coughs> มีกลุ่มศิลปินตลกนะครับนำโดยที่ผมถ่ายดูนะก็มีโอ้หลากหลายท่านนะครับ สมาคมตลกนะครับโดย พี่โอบะเสียงเหนือนะนายกสมาคมตลกนะครับผมก็มาร่วมนะครับในงาน ฌาปนกิจ ศพในวันนี้ นะครับตามที่ผมได้ถ่ายทำ ลงในคลิปนะครับให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ รับชมกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับ ก็ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับผมสวัสดีครับ